ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นลวดสแตนเลสนะครับ เป็นลวดสแตนเลสแบบอ่อนนะครับ มันจะมีหลายขนาดนะครับ แต่ว่าขนาดที่ผมใช้ทำกบตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ขนาดประมาณ 1.24 นะครับ 1.24 มิลนะครับ มันจะเป็นขนาดที่เวลาใส่กบแล้วเนี่ย ลวดมันจะดูไม่เล็กจนเกินไปนะครับ เมื่อก่อนเคยใส่ ขนาดประมาณ 1 มิล นะครับ แล้ว พอทำกบขนาด 6.5 เซน เป็นงานตกพวกชะโดอะไรพวกนี้นะครับ มันดู ลวดมันดูแบบว่ามันเล็กไม่เหมาะสมกับตัวเหยื่อนะครับ ก็เลย ครั้งนี้นะครับ ก็เลย up size มาเป็นไซส์ ลวด 1.24 มิลนะครับ เป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ มันจะแข็งแรงกว่าเดิม นะครับ แข็งแรงกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ดูเหมาะสมกับเหยื่อที่เราทำด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เป็นลวดสแตนเลสแบบอ่อน ดัดง่ายนะครับ ดัดคีมก็ได้นะครับ ใช้คีมดัดก็ได้ หรือว่าจะใช้เครื่องดัดลวดก็ได้นะครับ เครื่องดัดลวดตัวนี้ก็ทำได้ หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะลวดแข็งๆก็ทำได้นะครับ อาจจะขึ้นเกลียว นะครับทำห่วง อะไรพวกนี้ทำได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะไอช่วงตรงกลางเนี่ยมันจะอยู่ข้างในตัวเหยื่อนะครับ เวลาเราทำเหยื่อเนี่ยห่วงมันจะโผล่มาเฉยๆนะครับ คือมันจะแข็งแรงนะครับ อย่างชุดนี้นะครับลูกค้า สั่งไว้10โลนะครับ ก็อย่างที่ผมให้ดู ต้นคลิปนะครับมันเป็นลวดสแตนเลสเลยนะ แต่ว่าเป็นแบบอ่อนนะครับเป็นแบบดัดง่ายนะครับ ขนาด 1.24 มิลนะครับ ทั้งหมดเนี่ย10 กิโลนะครับ ผมสั่งมาทั้งหมด20 โลนะครับลูกค้าสั่งไป10 โลนะครับใครอยากแบ่งก็สามารถแบ่งได้นะครับ